วันนี้ก็มีลูกค้า Aerox เอ็กซ์ หนึ่งห้าห้า เดินทางเข้ามาให้ทางร้านทำการ service โช้คหลังให้นะครับ เนื่องจากโช้คของลูกค้าก็มีอาการรั่วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เวลาขับโช้คหลังก็จะมีอาการโยนเป็นอย่างมากเลยนะ ยิ่งเวลาตกหลุมหรือลงลูกระนาดแรงๆเนี่ยรถก็จะมีอาการเด้งไปมา สามถึงสี่ ทีเลยนะครับ ลูกค้าก็เลยไม่สบายใจเข้ามาให้ทางร้านทำการตรวจเช็คให้ โดยโช้คของรถคันนี้ก็จะเป็นโช้คแบบ YSS G-Sport ภายในก็จะมีถุงลมที่ใช้ในการกักเก็บก๊าซไนโตรเจนไว้ เพื่อที่จะให้โช้คมีแรงดันมากพอสำหรับการรับน้ำหนักได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม ซึ่งพอทางร้านได้ทำการตรวจสอบดูแล้วเนี่ยก็พบว่าโช้คของรถคันนี้ค่อนข้างที่จะยับมาเลยนะ มีทั้งเศษฝุ่นและเศษสิ่งสกปรกติดเต็มโช้คเต็มไปหมดเลย พร้อมทั้งตัวแกนโช้คของรถคันนี้ก็เป็นรอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางร้านเลยจำเป็นที่จะต้องเสนอให้ลูกค้าทำการเปลี่ยนแกนใหม่ในรอบนี้ไปด้วยเลย เนื่องจากถ้าหากแกนโช้คเป็นรอยแบบนี้แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเปลี่ยนซีลกี่รอบก็รั่วทุกรอบอย่างแน่นอนนะ และในการ service เปลี่ยนซีลเซ็ตน้ำมันของทางร้านเราทุกครั้งเนี่ย ทางร้านก็จะทำการแกะชิ้นส่วนต่างๆของโช้คออกมาทำการตรวจสอบ และล้างทำความสะอาดให้ใหม่หมดทุกชิ้นเลยนะครับ เพื่อที่จะทำให้โช้คกลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากที่สุด พร้อมทั้งก็จะทำการเซ็ตน้ำมันและอัดแก๊สไนโตรเจนกลับให้ตรงตามค่ามาตรฐานที่ทางคู่มือกำหนดไว้เลยนะครับผม